ยังไม่เหม็นปาก
โอ้ย บอกคือเนี่ยเหมือนคือ ดูดตัวบตัวบอยู่
อุ้ยเด้อ
เอากระแมนบอ
เว้าอีหยังน่าเกลียดจังไร
เอาเอาเหมือนมันยังดูดตัวตัวบอยู่
ดูดอีหยัง
อุ้ยเธอได้ มึงเล่นกูแล้วนะเอาให้สู้ว่า
โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ็กซ์เดอะ
X the Toilet นะคะทุกคน
ทอยเรด นะครับทุกค น
คือวันนี้ทุกคนเห็นอะไรไหม
เขาปรุง
เขาปรุง
ใช่เขาปรุง
ใช่ วันนี้เราจะมากินขนมจีนเปล่ากันนะคะทุกคน
ฮะ น้ำยาอยู่ไหน
<laughs> ไม่ใช่ น้ำยาอยู่นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินขนมจีน
น้ำยา
แกงเขียวหวานกันนะคะทุกคน
ทำไมต้องเป็นแกงเขียวหวานอ่ะเธอ
เขาชอบ
ต้องเป็นแบบบ่เป็นอย่างอื่นเอาให้แกะซาได้ป่ะนี่นะครับอืม
นี่ อ่ะแกะเอา แมน
มีถุงมาใส่อันนี้วะนี่
บ่มี
อ้าวเห็นไหมล่ะ
นี่ดิถุงอีหยังซะ
ถุงข้าวปุ้ง
ฮะ
ถุงข้าวปุ้งเอาใส่อันอันเก่าไว้บ่ได้ป่ะ
บ่ได้มันแหบเปื้อน ใส่กันเบิดต่อ
นี่ใส่ถาดผักก็ได้ราดได้ยังไงนี่เธอ
เออลาดเลย เดี๋ยวก่อน
ราดได้ป่ะ
เออ
อืม บ่หลุดนะ
บ่หล่นดอก
อืม เช่นเคยนะครับทุกคนเป็นอาหารคาบแรกของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปกินคาบสองคาบสามคงจะไม่ไหวแล้วเนาะ
อิ่มเลยแหละทุกคนกินไม่ไหว
อืม เอาละข้างหน้าเนาะ
แมน
อันนี้มันข้างหลังตึมละ อืม เป็นผัก
อืม
ใส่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  เออ เป๊ะ
เอาอีกอยู่บ่
พอแล้วพอสกอนพอสกอนไปอย่างที่
มันบ่มีน้ำเด้
น้ำมันอ่ะ มันมีบ่
อืมโอ้มีอยู่
เต็มอ่ะ
<laughs> ลองบ่มีน้ำ
ขาดบ่ได้เธอก็คือ
ครบ
เอา
เขา
เขาเด้อ
เขา
ขาดขาดบ่ได้ก็คือ
เขาทอกเธอขายเขาบ่ได้ มันบ่
แมนครับแมน
ทำไม เพราะอะไร
เพราะว่า รัก
หลักสะกดจังได เธอบ่เล่นมุกหยังเลย
รักสะกดว่า รัก
มามามากิน โอเคทุกคนเราก็จะชน
ก่อนก้อนแรก ส้นแก้วเออ
นี่ ไหน น่าจะมีเพลงเบาๆเนาะ ไฟแสงสี ตึ๊ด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 
อื ม ชน
เพื่อ ติ้งมิง กินเลยนะคะทุกคน
ใช้มือดีกว่า ถนัดกว่า
มะเขือก็แบบ นุ่มๆ
นี่ เขาจะจุดนะ เขาอย่ามาว่างเอาเสียกระดูก อืม ได้แล้ว
โอ้ยเจ็ดว่าเขาต้องใส่มือแล้ว
อืม อยากบอกอยู่ว่าร้านเนี่ย
เด็ด
หาแบบ ต้องแบบโทรไปถามอ่ะมาเปิดว่าว่าแบบเบิดเบิดไปว่าเบิดไปอ่ะเนาะ
อุ้ยแมงวันเชีย แมน
ว่าสั่นแบบบ่ได้กินอ่ะ
ดูทุกคน
อือหือ เขือ คือ รอมา สามวันถึงจะถึงจะได้กินนะครับร้านนี้ ไม่ใช่อะไรนะไม่ตื่น ไม่ตื่นไปซื้อ เที่ยงมันก็หมดแล้ว เอาเถอะเนาะ
อืม เข้ากันมา อืม
เข้ากันเลยวะ เข้ากันเข้ากัน
อืม
โอเคไป
อืม
อืม
ขออนุญาตมุมมาม
ขออย่าแพ้
อยากคนดู
อืม เข้าใจไปแบบนี้
อืม
แบบบ่ได้กินมาหลายมื้อ เป็นเดือนนะตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เป็นโควิดเนาะเป็นเดือนแล้วเนาะ
อืม
ที่บ่ได้กินนะ อืม
โรคยอดฮิตนะทุกคน
อืม อื้อหือ อันนี้ตอนไปไปถึง จะเบิดไปเธอเธอบอกคนดูฟังหน่อย
หืม
ตอนเข้าไปถึงอ่ะจะเบิดไป หรือว่าเหลืออยู่
เดี๋ยว
เออคนดูฟัง
ก็เลยเป็นเหมาเลยค่ะทุกคน คุณยายแกบอกว่ามันเงียบ
อืม
มันไม่เหลือว่างั้น ปกติถ้าไป เที่ยงเนาะก็น่าจะหมด
จะ มัน
แล้ววันนี้ไปเกือบบ่าย
เหลือนปะ
เหลือค่ะเพราะคุณยายแกบอกว่าเงียบ ก็เลยเหมามาเลย ก็เลยแบบ มากินทำคลิปด้วย
อืม
ได้อุดหนุนคุณยายด้วยนะคะ
อร่อย คือ วันหนึ่งเรากินเรากินแค่คาบเดียวนะครับทุกคน
อืม
ก็ถ้านี่กิน ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเนาะกินนี้ก็แบบอิ่มไปเลย
ห้าโมงแล้วเลยมั้งเนี่ย
อืมก็อิ่มเลยนะครับไม่ไม่ได้แบบกินอะไรต่อเลยนะกินแค่คาบเดียวพอ ไม่ใช่อะไรนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะที่ซื้อมายังมีอีกนะครับทุกคนยังไม่หมดซื้อมาเยอะมากเลย เพราะว่าใส่ไม่ได้มันจะ ล้น เนี่ย ฮะ เนี่ย
บอกว่าเขาไป แซงเขา
อือหือ อืมให้มันสูงสูง อืมไปละ อืมเนื้อไหม ร้านนี้เขามาแบบมันเขาเจ้าให้เนื้อหลายไหม
แม่นบ่แพง
อืมบ่แพงเนี่ยปกติไปร้านอื่นเนี่ย แพงเนื้อเด้ได้แต่น้ำมันบ่แต่ว่าอันนี้เนื้อแบบของแบบตึมอ่ะให้ให้เฮาแบบตึมอ่ะ อือหือ
เขาเรียกอะไรอะ
บ่รู้
ทานตะวัน
หึ
ทานตะวัน
เพิ่งเอาผักทานตะวันบ่
อืม ต้นทานตะวัน แม่นบอกว่า
อือหือ
ต้นน้ำ
เอียงก็ สดน้ำ
อืม
อือหือผักยังอ่ะ
เพิ่มพักนะชีลาว ที่เอาไปกินกับอ่อมอ่ะอุ้ย ที่เอาไปกินกับอ่อมอ่ะ
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่
อ๋อ
หึ
ท่านประธานเข้าไปใส่มือนี่ อย่าไม่ซีเลย
ถือฝาดเนาะลองเบิ่งตัว ซน อืม ล้างปาก ฟิน เข้าใจแล้วมื้อนี้ ถามว่าหลายมื้อ นึกว่าสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
นึกว่าสิแบบตื่นแบบนึกว่าสิเรียบร้อยแล้วเอ้าฟูอีกแล้วมื้อนี้
ตื่นสายทุกวันค่ะช่วงนี้เพราะว่าทำงานดึก
ง่ายหรอ ง่ายหรอ
หาเงิน ให้ง่ายเหรอ ปั้มตกปอกตกปน <laughs> เขายังเฝ้าเธอไง หาคลิปไหม
เอาเลยจ้า
ได้มารุ่นก็สินอนก่อน
จ้าเดี๋ยวมือมือไหนเธอหน้ากันขอ
ไว้ให้มันนั่งเหงาคนเดียว
ฮะ มือไหน
อ่าฮะให้นั่งก่อนเขามันบ่หลับ
น่า
ดูอะทุกคน สวยเนาะ
พาเขากินเกือบเบิดเลยนี่
อืม
โคตรหลายเนาะ
สองกิโล น่าเกลียด
อีหยัง
นะฮะ เดี๋ยวไม่เหม็นปาก
โอ้ย บอกคือเนี่ยเหมือนคือ ดูดตัวตัวอยู่
อุ้ยเด้อ
เอากระแมนบอ
เว่าอีหยังน่าเกลียดจังไร
เอา ชื่อทุกมือนี่มันมันบ่ต้องแบบน่าเกลียดจังไรแล้วแม่งคนอื่นก็แม่งคือกันนั่นแหละแค่เขาบ่บอกซื่อ
แล้วแล้วมึงจะเว้าเพื่อ
ๆเอา บอกอย่างเธอว่าก็ว่าเขามีเขาเรียกว่าเอามันยังดูดตัวตัวอยู่
ดูดอีหยัง
อุ๊ยเธอได้ มึงเล่นกูแล้วนะเอาให้สู้มา ได้ ได้เล่นกูแล้วนะ เอาให้ถูกมา
เดี๋ยวคลิปมันเดี๋ยวไม่
ได้ เออเธอว่าอย่างนี้เธอจูไอ้เธอดูดหน่อยเขาอะ
<laughs>
เธอดูดหน่อยเขาเร็วเธอนี่ คือไว้แท้
โอเคค่ะทุกคนก็อิ่มแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง กด
กดตรงนี้
กดตรงนี้ นี่กดตรงนี้
<laughs> โอเคค่ะทุกคนก็อุ้ยเด้อมันจะกวน
กดตรงนี้ โอเค
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืม กดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้แจนกับเอ็กซ์ด้วยนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ
ใต้ล่าง คลิปเลยคอมเมนต์เลย
ไปแล้วค่ะทุกคนไปละ บ๊ายบาย